สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox แกะกล่องขาตั้งกีตาร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลองมาแกะกันเลยนะคะว่าอของที่เราสั่งมานั้นจะ คุณภาพนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ แกะให้ดูกันเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราใช้มือเดียวเนาะเดี๋ยวเราขอไปแกะให้มันเสร็จแล้วมาเปิดพร้อมกันดีกว่า ก็นี่นะคะเราทำการกรีดกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดพร้อมกันนะคะ ว้าว ใช้มือเดียวนะ ขอโทษด้วยมันอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงค่ะในกล่องก็จะมีซีลมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกันกระแทกไม่มีอะไรเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกัน มาแบบนี้โล้นๆเลยจ้า ไม่มีกันกระแทกนะคะ นี่ ก็สำหรับวัสดุที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวเหล็กเนาะ สีดำนะคะ เป็นเหล็กเหมือนในรูปเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะใส่ถุงพลาสติกมาแป๊บหนึ่งนะ นะคะ ก็ วัสดุนะคะ ก็จะเป็นตัวเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็น่าจะมีความแข็งแรงทนทานอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ก็ไม่ขี้เหร่นะคะ สำหรับราคาก็จะอยู่สั่งมาที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็รวมค่าส่งแล้วอีก ค่าส่งอีกประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะคะ ทั้งหมดที่เราเสียเงินไปก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ลองมาประกอบให้ดูเนาะว่า อ่า พอประกอบออกมาแล้วเป็นยังไง แต่ว่าขอเวลาไปหารูปแป๊บหนึ่งไม่เคยประกอบเหมือนกันเนาะ สำหรับวิธีการประกอบเนาะ เราก็ลองไปดูมาจากใน YouTube นะคะ ว่าเขาใช้กันยังไง ก็คืออุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของขาตั้งกล้อง เอ้ย ขาตั้งกีตาร์นะคะ ก็กางขาออกมาเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กางขาของกีตาร์ ขาตั้งกีตาร์ออกมาให้กางให้สุดแบบนี้นะคะ กางให้สุดแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ ในส่วนที่สองก็จะเป็นตัวฐานที่วางกีตาร์นะคะ จะสังเกตว่าจะมีตัวนี้เนาะ แล้วก็มีรูตรงนี้ ให้เราเอาอันนี้นะคะ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปในรูนี้เพื่อ ให้ทะลุข้างหลังนะคะ อ่า มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวฐานสำหรับรองตัวกีตาร์นะคะ อ่า ให้เขาอยู่ในลักษณะที่เป็นตัวหงายแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะ อ่า โค้งลงเนาะ ส่วนตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหล็กนะคะ ที่เอาไว้รองคอกีตาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เอามาเสียบตรงนี้เนาะ ในส่วนนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกคอกีตาร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองเอากีตาร์มาวางให้ดูนะคะ ตรงส่วนตัวที่เป็นตัวล็อกคอค่ะ ตรงนี้สามารถ ให้มันแน่นขึ้นนะคะ หมุนให้มันแน่นขึ้น หรือว่าจะให้มันหลวมลง หรือว่าปรับให้มันสูงขึ้นต่ำลงได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีตัวล็อกนี่เนาะ โอเค นี่นะคะ หลังจากประกอบเสร็จแล้วทั้งตัวก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเปิดได้นะคะ สำหรับเอาคอเอาตัวกีตาร์นะคะ เข้าไปวางหลังจากนั้นเราก็ล็อกตรงนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยค่ะ กดเข้าไป เอ้ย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 อ่ะ สมมติว่าเดี๋ยวเรากดลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้เนาะ ทุกคนนะคะที่กังวลว่าไอ้ตัวฐานพวกนี้ที่มันเป็นเหล็กใช่ไหม ถ้าเกิดเอากีตาร์มาวางแล้วกลัวกีตาร์จะเป็นรอยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าวัสดุตรงนี้ค่ะ มันเป็นนิ่มๆเนาะ เป็นเหมือนพลาส อ่า เป็นโฟมอะค่ะ แต่ว่ามีลักษณะหนา ซึ่งจะไม่ทำให้กีตาร์เราเป็นรอยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอากีตาร์มาวางให้ดูแล้วกันค่ะ ก็นี่นะคะ เราลองเอากีตาร์มาวางแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อุ้ย กดตัวนี้ล็อกเข้าไปเนาะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ การรีวิวขาตั้งกล้องที่สั่งซื้อมานะคะ เราซื้อมาจาก Shopee เนาะ จ่ายเงินไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่า ค่อนข้างพอใจนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะคะ จะส่งสินค้ารวดเร็วค่ะ สั่งประมาณ สามวันได้รับสินค้านะคะ ในเขตกรุงเทพ กรุงเทพมหานครนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ